ในวันนี้นะครับผมจะฟาร์มเวลจากกล่องคำสาปตั้งแต่เลเวล1ให้ครบ1ชั่วโมงนะฮะมาดูกันว่าจะไปได้ทั้งหมดกี่เลเวลถ้าพร้อมกันแล้วนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass map Blox Fruits All Star Anime Adventure Toilet Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากปั้น ID ใหม่ทางร้านก็มีไก่ตันมาเสิร์ฟเหมือนกันนะและยังมีบริการรับฟาร์มอีกด้วยมีครบขนาดนี้ไม่ไปจัดไม่ได้แล้วไอ้ตอบไวเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจทักแชทเพจหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเอาละครับมาวันนี้เราอยู่กันใน Blox Fruits อีกแล้วนะครับ map ชื่อดังของเลโก้นะครับที่เราไม่สามารถเลิกเล่นมันได้ซึ่งในคลิปนี้ไม่มีเน่มานะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 01:47 นาทีนะค่อนข้างที่จะดึกเลยนะครับค่อนข้างที่จะดึกพอสมควรเลยโอเคในวันนี้นะครับเราอยู่กันกับคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยรีบทำหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะเอาอีเวนต์ฮาโลวีนออกไปนั่นเองนะครับเพราะงั้นเราต้องรีบทำนั่นก็คือผมเนี่ยจะมาเก็บกล่องคำสาปในเกมนี้นะครับทั้งหมด1ชั่วโมงมาดูกันนะครับว่า1ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ไปทั้งหมดกี่กล่องนะครับซึ่งไอ้กล่องปีศาจหรือว่ากล่องคำสาปเนี่ยมันจะเกิดประมาณ 4-6 นาทีนะครับถ้าไปหารกับ1ชั่วโมงก็คือ60นาทีก็คือเราจะได้ทั้งหมด 10 ถึง 15 กล่องนั่นเองถามว่าเก็บไปทำไมครับแน่นอนครับผมจะใช้กล่องคำสาปในการฟาร์มตั้งแต่เลเวล1เลยมาดูกันว่าถ้าเราฟาร์มจนแบบ1ชั่วโมงด้วยกล่องคำสาปเนี่ยเราจะได้เลเวลทั้งหมดเท่าไหร่นะครับถ้าพร้อมกันแล้ววันนี้ผมมีตัวช่วยนิดนึงนะครับก็คือเอาผลหรือว่า <laughs> เอาผลหรือว่าเอาดาบดีวะแป๊บนึงถ้าเราจะเอาผลปีศาจนะครับเราจะสามารถซื้อได้แค่ผลจรวดนะฮะ 5,000 เบลีซึ่งตอนนี้มีเงินอยู่ที่ 1,300 เบลีโอเคเก็บเพิ่มแป๊บนึงมาฮะเดี๋ยวเราเก็บเพิ่มนะครับผมว่าใช้ผลปีศาจน่าจะดีกว่าดาบนะเดี๋ยวเราใช้ผลจรวดแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าผลจรวดมันทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลยโอเคมาตอนนี้ต้องเก็บกล่องก่อนนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มเงินก่อนกล่องคำสาปเกิดหรือเปล่าที่เกาะกลางซึ่งผมจะเริ่มจับเวลา1ชั่วโมงนะครับหลังจากที่เก็บกล่องแรกนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บกล่องนะครับไม่ใช่ว่าเก็บปุ๊บกล่องคำสาปเกิดปั๊บนะไอ้ตรงนี้เฮ้ยเหมือนว่าจะมีคนได้กล่องคำสาปด้านหน้านะฮะแล้วก็กำลังสู้กับน้าผีอยู่ผมไม่แน่ใจว่าเวลามีคนเก็บกล่องไปแล้วเนี่ยไอ้กล่องคำสาปที่มันอยู่ตรงหน้าเรามันจะหายไปหรือเปล่านะฮะเซิร์ฟหนึ่งสามารถเก็บได้หลายคนใช่ปะเราเดินเก็บกล่องไปก่อนนะครับในตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด 2,000 เบลีแล้ว อ๋อนี่ไงกล่องคำสาปตรงนี้นะครับ1อัน แต่ว่าเรายังไม่เก็บนะเราจะเก็บเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปเดินทางเก็บกล่องแบบปกติให้มันได้เงินนะครับพอที่จะสามารถซื้อผลจรวดได้เกาะบาร์กี้น่าจะรวยเลยนะเดี๋ยวเราไปที่เกาะบาร์กี้ดีกว่าจริงๆเสียไว้ที่เกาะนี้เลยก็ได้นะครับเนื่องจากว่าผลมันก็สามารถซื้อได้ที่เกาะนี้ด้วยนะครับมันจะมีที่ขายผลอยู่เฮ้ย full moon เกิดว่ะทำเผาวีซีวะใครสนใจนะดึงคันโยกแล้วมาเห็นอะไรอยู่ในน้ำสวัสดีนายเบคอนเหมือนกันเวลาโซโล่ออกเดินทางใหม่ๆก็อย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่ามันเป็นทหารเรือว่ะเราเป็นโจรสลัดเร็วกว่าด้วยแอคเลย <laughs> เร็วกว่าด้วยแอคเลยมาฮะตอนนี้ก็มาถึงที่เกาะนี้แล้วหวังว่าจะไม่โดนแย่งกล่องนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยอะไรฟีนิกซ์มันมาจากไหนวะ เฮ้ยกล่องคำสาปอีกละโอ้ยทิ้งไว้ก่อนก็คือถ้าเราเก็บตรงนั้นปุ๊บไอ้ตรงที่เกาะกลางจะหายไปเปล่าวะถ้าเกิดว่าผมได้กล่องเกาะกลางเสร็จแล้วครับผมจะลองมาดูที่นี่นะถ้าเกิดว่ายังเก็บไอ้กล่องนี้ได้อยู่ก็คือจะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ว่าตอนนี้ต้องเก็บกล่องก่อนครับเกือบครบแล้วอีกนิดเดียว โอ้โหขาดอีกประมาณ800นะฮะ แล้วแบบ นี่ไงไอ้ตรงนี้มันเก็บแล้วมันไม่หายว่ะมันได้กล่องเพชรไปละแต่ผมเก็บไม่ได้ดิไปฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะมิดเดิลทาวน์ก่อนนะครับกล่องปกติน่าจะเกิดแล้วไม่ก็ไอ้กล่องข้างบนนั้นเกิดหรือยังวะ เฮ้ยเกิดแล้วโอเคน่าจะได้นะฮะโอเคโอเคมาแล้วเรียบร้อยเงินครบพอดี มาซื้อผลจรวดดีกว่า เริ่มต้นมาต้องใช้ผลจรวดนี่แหละนะครับดีที่สุดก็คือเป็นสายผลน่าจะดีสุดนะฮะเรียบร้อยแล้วผลจรวดมาเดี๋ยวเราเนี่ยใส่โค้ดคูณ2นะครับ JCWK แล้วก็เราจะเริ่มจับเวลานะอันนี้คือเราจะนับเวลาเลยนะครับกล่องหายปะตอนนี้ยังไม่หายนะฮะมาเดี๋ยวเราจับเวลาเลย3 2 1เริ่มปุ๊บเก็บกล่อง ไอ้พวกนี้น่าจะไม่เก่งมากนะครับเนื่องจากว่า มันน่าจะเก่งตามเลเวลของคนที่เก็บนะฮะผมว่านะอุ้ยได้ skill ใหม่แล้วว่ะโอ้โหเลเวลขึ้นอย่างไวโอ้โหเร็วมากเร็วมากตอนนี้ได้ skill ใหม่มานะครับได้ mastery มาทั้งหมด31ก็คือเวลาทุกคนอยากจะฟาร์มนะครับแนะนำเก็บกล่องนะไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะ Pirate Village นะมาดูว่ากล่องนั้นมันหายไปหรือยังนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอยากได้ skill บินมากๆเลย75 mastery นะฮะอัพ melee ด้วยดีกว่านะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ในการ dash อะไรประมาณนี้โอเคอันนี้คือเราได้ bone มา45เกือบสุ่มได้แล้วนี่มาถึงแล้วครับหายปะ หายว่ะต้องรอนะฮะต้องรออีก4นาทีถึงจะเกิดนานนะ4นาทีทำไมเล่นไป อันนี้คือเขาฟาร์มอยู่ที่นี่กันค่อนข้างเยอะนะครับ ข้างบนมีกล่อง โอเคเก็บมาเล่นๆ บักกี้มีไหมบักกี้เกิด ผมไม่รู้ว่าผลจรวดแรงแค่ไหนนะลองเปิด damage ดูดิเฮ้ยแต่บักกี้ใกล้ตายเลยนี่ โอ้โห95นี่เนี่ยโอเคเราช่วยเขานะครับเอ้ยเดี๋ยวนะเราจะได้อันนี้ดินายอย่าได้ปะโอเคผมออกเกมเลย ผมจะเก็บแค่กล่องนะครับโอ้ยเดี๋ยวได้น้อยนะครับเมื่อกี้นึกว่าเลเวลจะขึ้นมาใกล้กับเซิร์ฟต่อมานะครับมาดูกันว่าจะมีกล่องเกิดไหม ไม่มีว่ะซึ่งที่ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟก็คือผมไม่รอแบบให้กล่องมันเกิดนะเนื่องจากว่าเสียเวลานะมีหรือเปล่ากล่องคำสาปอย่าบอกนะมันจับตัวด้วยถึงออกเกมไปมันก็ยังจับอยู่หรอบ้านะขนาดนั้นเลยเหรอวะผมว่าไม่น่าใช่หรอกมั้งถ้าจะขนาดนั้นมันก็ใจร้ายเกินโอ้โหผมว่าใช่ว่ะ <laughs> ผมว่าใช่ว่ะดูจากทรงแล้วใช่แน่นอนข้างบนนั้นก็ไม่มีนะฮะมีแค่กล่องแบบปกติ โอ้โหแย่ว่ะแย่ว่ะชิบหายละนะฮะมันจับตัวว่ะ มันล็อกเป็นลายคนด้วยเนี่ย <laughs> เงียบกริบเลยอาจจะต้อง AFK นะครับ4นาทีถึง6นาที ถ้า4นาทีก็ได้ประมาณ15กล่องอะแต่ถ้า6นาทีก็ได้แค่10กล่องอันนี้คือต้องนั่งรอจริงนะครับทั้งหมด4นาที มันไม่น่าจะนานหรอกมั้งนะฮะ ว่าน่าจะไม่นานหรอกมั้งโอเคยืนรอกับผู้บ่าวหน้ามนนะครับคนบ้านใดไม่รู้อีก5นะอีกแค่5บนแล้วก็จะสามารถสุ่มกับเดดคิงได้เป็นเซอร์ไพรส์นั่นเอง ไม่รู้ว่ากิจกรรมอีเวนต์นี้มันจะหมดตอนไหนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรารีบทำก่อนดีกว่าก่อนที่จะหมดแล้วเราไม่ได้ทำนะโอเครอไปนะครับเฮ้ยหวัดดีนาย ยิง <laughs> ไม่โดนด้วย ล้างแค้นปะไม่วะเอ้ยเมื่อกี้เหมือนมันกลับมา เอ้ยอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมโดนยอดมนุษย์นะฮะนายมาอยู่ใกล้เรา <laughs> นายมาอยู่ใกล้เราหน่อยขออนุญาตอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้เราหน่อยนาย มันไป เกาะใครมันไปเกาะตัวนู้น <laughs> โอ้โหแล้วแม่งตายเลเวลขึ้นโคตรไวเลยต่อไปต้องเป็นเราใช่ปะอุบาทมากเลยต่อไปเป็นเราแน่เลยนะฮะ เสียง โอ้เสียงคนบนข้างบนนะฮะ เฮ้ยอย่ามาตีกันดิเดี๋ยวเราหาก่อนนะฮะว่ากล่องใกล้จะเกิดเอ้ย เอ้ยโดนเอสมันเอาอ่ะ ไม่โดนมันได้บนฟ้าผมว่ามันน่าจะมีไม่กี่ skill หรอกนะไอตัวอย่างนี้ เฮ้ย โดนหัว นี่เนี่ยโอเคครับเลือดมันเยอะโอเคผมหากล่องคำสาปก่อนตอนนี้ไม่อยากจะสู้กับใครเลยนะฮะอยากได้กล่องคำสาปอย่างเดียวเอ้ยหน้าคุ้นๆนะนาย <laughs> เอ้ยมันไปแล้ววะไอตัวที่มันไล่ตีเราเมื่อกี้ผมว่า น่าจะเกิดเร็วๆนี้แหละเนี่ยน่าจะใกล้เกิดแล้วแหละผมว่าเนี่ยยืนดูแป๊บหนึง <laughs> เกิดแล้วเกิดไวมากเลยอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งไปไหนก็ไปเลยโอเคฮะนี่กล่องคำสาปเราเกิดเลยครับกล่องที่2นั่นเองมาต่อกันเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเริ่มเก่งแล้วไอ้นี่กล่องเริ่มเก่งแล้วมา หมัดมวยเอ้ย โอเค ได้เท่าไหร่ได้36 mastery ทำไมได้น้อยจังวะรอต่อไปใช่ไหมเนี่ย4นาทีโอ้โหนานมากเลยครับผมว่าต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวแม่งโดนเกาะคอยเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะฮะเอาละกล่องคำสาปที่3นะฮะมาดูกันว่าจะได้อะไรในการ drop โอ้โหตอนนี้มีสีขาวอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ยทำไมมันเก่งขึ้นเยอะมากเลยวะเป็นเพราะผมอัพเลือดแน่เลยนะครับมันก็เลยเพิ่มเลือดให้มอนพวกนี้ด้วยหรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวแต่ไม่รู้เหมือนกันนี่เนี่ยเรียบร้อย ไม่ drop อะไรเลยนะครับ drop มาแค่ bone ตอนนี้ได้มาทั้งหมด43 mastery นะฮะส่วนเลเวลก็41ไล่เลี่ยกันนิดนึง มาอัพอันนี้เพิ่มนิดนึงนะฮะแล้วก็เพิ่ม melee โอเคตอนนี้ได้มาทั้งหมด123 bone นะฮะ123เลยก็ถือว่าดีนะฮะเราเป็นว่าเดี๋ยวคอยสุ่มทีเดียวตอนที่ครบ1ชั่วโมงเลยแล้วกันไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปนั่งรอกันต่อนะครับยืนอยู่ดีมีคนทำคอนเทนต์ผลผีเวทกับกล่องผีนะฮะโหผลแม่งน่าใช้มากเลยนะฮะโดน rework มาใหม่ยืนดูฮะ <laughs> ยืนดูคนตีส่วนเราก็ทำได้แค่ดูรอเวลาไปนะครับไม่ต้องมาทักทายอย่ามาทักทายฉันไม่อยากรู้จัก เอ้ยสุ่มว่ะ <laughs> ไหนขอดูดิจะได้อะไรอ่ะดวงเองอ่ะมันจะดีแค่ไหนวะ IP Animation ไหนดูหน่อยดิเองดวงดีแค่ไหนวะน่าจะไม่ได้อะไรเนี้ยทรงแบบนี้น่าจะเกลือโอเคเราก็ยืน AFK ต่อไปครับจะมายืนเป็นเพื่อนนะ1วันพันเหตุการณ์จริงๆเลยชีวิต <laughs> เลเวลน้อยเอาห้าจัดๆเลยโอ้ยเอาแล้วว่ะเทพเจ้านูบแม่งแปลงร่างแล้วว่ะเอ้ยไม่ ผิดคนหรือเปล่าผิดคนแล้วเอามันดิเอามันดิ เฮ้ยไม่ผิดคนละไอคนข้างบนหลังคาขึ้นไปมองข้างบนนู่นน่ะ <laughs> แม่งโดนทิ่มจะตายมันยังไม่รู้ตัวเลยโอเคของเราก็อีกแป๊บหนึ่งนะครับกล่องจะเกิดแล้วนะฮะเฮ้ยเกิดแล้วกล่องคำสาปกล่องที่4นะฮะใช่หรือเปล่าวะใช่แหละกล่องที่4ถ้าผิดยังไงต้องขออภัยนะฮะกล่องที่4ครับผม มาดิไอ้นี่ขึ้นมา มาฮะเดี๋ยวเราเนี่ยใช้ skill นะครับจะได้แรงๆ mana หมดไวมาก ตาย1ตัว มา สีขาว นี่เนี่ยอีก1ตัวได้ EXP คูณ2มาอีก10นาทีนะฮะ drop มาอะไรนักหนาวะ drop มาจนใช้จะไม่หมดแล้วเนี่ยแล้วก็อีกแค่4 mastery นะครับเราก็จะได้ skill ใหม่แล้วเป็น skill การโจมตี Rocket Crash นะครับเป็นการพุ่งขึ้นฟ้าแล้วก็ทุบลงมาแล้วก็75ม้านี่คือการบินนะครับโอเคยืนรออีก4นาทีแล้วมาเจอกันนะครับ
A few moments later.
ผมไม่รู้ว่าการ spawn ของเกมนี้มันยังไงนะแต่ว่ามันเกิดแม่งอยู่ที่เดิมนี่นะกล่องที่5นะฮะมา ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่44แล้วเอ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นมา2ตัวแบบนี้แบบหนึ่งขอถ่ายปกก่อนเดี๋ยวคนวาด <laughs> วาดไม่ถูกขอถ่ายปกแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งตีแป๊บ <laughs> โอเคเรียบร้อยมา เรียบร้อยได้มา48 mastery แล้วมันขึ้นอย่างน้อยเลยมันหลังๆมันขึ้นน้อยมากเลยว่ะเพราะงั้นทุกคนเนี่ยไม่ต้องนั่งรอ4นาทีถ้าคุณไปฟาร์มแบบตามเลเวลป่านี้คุณเวล100ละเนี่ยเชื่อผมด้วยแบบประสบการณ์หรือว่า experience ที่ผมเนี่ยที่ทำการฟาร์มมาตั้งแต่เกิดนะครับจนเกมใกล้จะปิดละพูดไปงั้นแหละเนี่ยพูดไปเรื่อยโอเคเราไปนั่งรอกันอีก4นาทีนะครับมาเจอกันโอ้โหอยู่กันจนอาลองเกิดอ่ะมาแต่ไหนวะนั่นอ่ะซึ่งตอนนี้นะครับเขตคุ้มกันกลาหัวของผมก็คือการปิด PVP เนี่ยมันหายไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือ in combat ได้ละซึ่งผมต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษอุ้ยกล่องคำสาปเกิด เอากล่องคำสาปก่อน <laughs> กล่องที่6นะมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้เอา skill นะเนื่องจากว่าอีกแค่2 mastery เราก็จะได้ skill ใหม่แล้วนะครับเพราะงั้นเอากล่องคำสาปก่อนแล้วก็คอยไปตีอาลองนะเอ้ยไอ้นี่ไม่อะไรของมันวะเบรอเอ้าอย่าบอกนะอาลองฉันอะไร เองอะไรเองมันได้อัปเดตเกมยังวะอะอัปเดตเกมยังถามจริง นี่เนี่ยยิงแม่งโชว์เลยอีกนิดเดียวได้ skill ใหม่แล้วว่ะอึ๊บ โอ้โหโคตรเท่เฮ้ย อาลองอยู่ไหน ไอ้นี่น่าคุ้นๆไอ้นี่น่าคุ้นๆไอ้นี่มาจากโลก2แน่เลยเนื่องจากว่ามันมีแบบฉายานะแล้วไอ้นี่ มันตายไปแล้วรอบนึงอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะแล้วมันกด skill ค้างไม่ยอมลงด้วยเว้ยมันเปิดเขาก่อนแต่มันไม่ยอมลงคืออะไรวะไหนๆก็ไหนๆละนายร่างที่2นั่นน่ะ ไปละเฮ้ยได้เข้าหัวมา168ซึ่งตอนนี้ได้ skill ใหม่มาแล้วนะเป็น skill C นะฮะ Rocket Crash แต่ว่าตอนนี้ผมต้องนั่งรอให้กล่องมันเกิดอีกโอเคฮะมายืนต่อไอ้นี่ก็สุ่มต่อใครมาหรอวะ เปิดหมด <laughs> ผมซ่ามากเลยนะ ผมซ่ามากเลย นี่แน่เอ้ยใกล้แล้วนี่ผมสามารถสู้มันได้เอ้ยเอาว่ะใครมาอีกแล้วผลแสงทำไมคนใช้แสงเยอะจังวะไม่ถือ lightsaber เดินหากันแบบเดินแบบ เปรี้ยว เอ้ยโอ้ไอ้นี่เก่งวะไอ้นี่เลือดเยอะนิดนึงแต่ว่าน่าจะฆ่าได้อยู่ยิงแม่งเลยแล้วกัน <laughs> ไม่โดนด้วยเอาว่าเขาตีกันเองตีกันเองเฉยเลยมึงถือ lightsaber เหมือนกันแท้ๆเฮ้ยใกล้แล้วอีกนิดเดียวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวขอ skill รีก่อนอย่า เรียบร้อยปะเราไปละเฮ้ยนายปิด PVP ให้หน่อยปิด PVP ให้หน่อยตีดิวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย What the fuck โอเคยืนรอต่อไปนะครับหวังว่าจะเกิดในเร็วๆนี้ หรืออาจจะใกล้เกิดแล้วหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สุ่มต่อไปพูดถึงสุ่มแล้วได้โบนมา238เยอะนะเนี่ยเยอะนะสุ่มได้2 3 4รอบเลยยืนรอต่อไปนะฮะมาถึงกล่องคำสาปที่7ใช่ปะวะ <laughs> น่าจะใช่นะฮะอยู่ข้างบนนี้แม่เปลี่ยนที่เกิดแล้วนะเดี๋ยวนี้นะครับมาเก็บแล้วก็มาไฟกันต่อเลยอุ้ยพอเก็บกล่องทองไอ้ตัวสีขาวออกมาเยอะจังวะยิงหน้าเลยมาอึ๊บเอ้ยเดี๋ยวผลพามาแต่ใด อย่าไปยืนบนนั้น <laughs> กลัวอย่าไปยืนบนนั้นโอเคมานิดเดียวนะครับอีกแค่ skill เดียวเรียบร้อยตอนนี้ได้มาทั้งหมด55 มาร์กับ52เวลถือว่าน้อยละนะครับเริ่มขึ้นน้อยมากๆเลยตอนนี้เราใช้โค้ดมาน่าจะหมดเยอะอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบอีเวนต์นะครับในการเพิ่ม XP คูณ2ทั้ง 2-3 รอบเนี่ยก็คือหมดไปหลายรอบมากเลยตอนนี้หันมาดูนาฬิกานะครับเวลานี่ตอนนี้ <laughs> เหลือแค่23 นาที FK ต่อครับไม่มีอะไรมากกล่องคำสาปที่8นะฮะเดี๋ยวเราใส่โค้ดคูณ2แป๊บหนึ่งตอนนี้หมดละลุยกันต่อครับกล่องที่8โอ้ยออกมาก็ต่อยเลยเหรอแป๊บหนึ่ง โดนแล้วก็เรียบร้อยครับ drop หรือเปล่าไม่ drop ว่ะ <laughs> ไม่ drop XP คูณ2ไม่ drop ผลไม่ drop อะไรเลยตอนนี้นะครับ57 มาร์กับ55เลเวลนะฮะส่วนเงินก็น้อยมากๆเลย 28,000 ถ้าเกิดว่าไปฟาร์มตามเวลเนี่ยป่านนี้น่าจะมีเงินประมาณ 40,000 นะเนี่ยน่าจะมีเงินประมาณ 35,000 ถึง 40,000 เลยประมาณนั้นอาจจะเยอะกว่านี้ด้วยแล้วก็บนนะครับ3 2 1 แล้วมันถอยหลังวะตอนแรก1 2 3มันเป็น3 2 1โอเครอต่อไปครับอีก4นาทีเอาเรามากล่องที่9นะครับกล่องคำสาปที่9แล้วเกือบ10กล่องแล้วแต่ว่าเวลาน่าจะเหลือไม่พอนะสำหรับ15กล่องโอ้โหตอนนี้ออกมาเป็นน้าผีทั้ง3ตัวไม่เป็นไรมาเอ้าแล้วทำไมมันไปลงตรงทะเลวะ งงแดกมา เอ้ย ไม่ได้ดิหมัดเดี๋ยวแม่งตายไม่ได้ mastery นี่แน่โอเคเรียบร้อยของนี่ไม่ไป drop แล้วตอนนี้นะฮะแต่ว่าได้ mastery มา60กับเลเวลอีก57บนได้เยอะมากเลยนะครับ362น่าจะได้เยอะสุดแล้วแหละเนี่ยในบรรดาของที่มัน drop เนี่ยส่วนเงิน 39,000 นั่งรอต่อไปครับอีก4นาทีไม่ก็6นาทีนี่แหละเนี่ยสักเวลาหนึ่งเดี๋ยวมันก็เกิดเองแหละเอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะไหนๆก็ไหนๆละไม่รู้ว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่ผลรีหรือยังแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีผลอะไรขายบ้างน่าจะยังไม่รีอีก17นาทีรีว่ะผลนี่หน้าเราแม่งติดป้ายประกาศจับ 3,000 เบลียืนรอเหมือนเดิมที่น้ำพุอะไรวะอะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่า <laughs> ไม่ทันพี่หรอกน้องที่เมื่อกี้ผมเผลอไปฆ่ามันนะฮะเนื่องจากว่ามันเดินมาแล้วมันพิมพ์ฮัลโหลใส่นะผมไม่รู้ว่ามันพิมพ์ฮัลโหลผมกระโดดใส่มันตอนแรกมันตายไปก่อนหน้านั้นเอ้ยมันเปิดอีกรอบนึงเหรอนี่ไงเหยียบอีกรอบนึงโอ้ยได้ค่าหัวฟรีมาฮะตอนนี้ก็ 4,000 แล้วอ่ะมันเปิดอีก เปิดแบบนี้ก็ เหยียบมันอีกรอบหนึ่ง แม่งยอมปะวะมันเดินอ้อมพี่มีปืน อ้าวไปเลยไปโอ้ยกล่องคำสาปที่10โอ้ยเกิดพอดีเลยแหมไม่กดอ่านไม่เกิดมาฮะกล่องที่10นะครับ เอ้าไม่มีตัวเดียวอ่ะนาย <laughs> ทำไมรอบนี้เกิดแค่ตัวเดียววะ ไม่เป็นไรได้หมด นี่เดี๋ยว2ตัวนี่หว่าแล้วเมื่อกี้ไปไหนมาน่าจะไปซุกอยู่ในหินนะฮะ โอเคตอนนี้ก็58เวลแล้วเอ้ยทำไมมันลงไม่ค่อยจะโดนจุดที่เราชี้เลยวะ เกมค่อนข้างที่จะดีเลย เรียบร้อยได้มา61 mastery กับ59เลเวลตอนนี้เวลานะฮะเหลือแค่ เหลือแค่5นาทีเพราะงั้นได้อีกแค่กล่องเดียวเท่านั้นนะครับไม่ก็2กล่องนะประมาณนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บอีก2กล่องแล้วกันนะครับเท่ากับว่าเราได้ทั้งหมด12กล่องนะเอาละกล่องที่11นะครับรู้สึกว่าจะได้แค่11กล่องนะเพราะในตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกแค่40กว่าวินาทีเท่านั้น โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับ นี่เนี่ยโดนทุกทีโดนอย่างยากแล้วก็ปิดฉาก เรียบร้อยได้เลยมาเกลือเหมือนเดิมฮะตอนนี้ได้มาทั้งหมด63 Mastery ครับกับ61 Level นั่นเองนะทั้งหมด11กล่องแล้วก็เราได้ bone มาทั้งหมด444เอาอีกละเลขแบบนี้ <laughs> เลข4เรียงตัวกันฮะค่อนข้างที่จะสวยเลยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาสุ่ม bone นะครับมาดูว่าเซอร์ไพรส์เราจะได้อะไรบ้างนะมาครับลองดู50ได้ 6,000 เงินเขียวนะโอ้ยเสียงเวลาเตือนก็คือหมดเวลาเรียบร้อยแล้วตอนนี้มาเดี๋ยวเราเนี่ยมาสุ่มกันต่อนะครับชึบโอ้โหได้แต่เงิน ได้แค่ 6,000 เลยนะที่สำคัญ <laughs> ได้โคตรน้อยอะ่ะ เงินอีกแล้วฮะ 6,200 เอาละใกล้หมดแล้วนะครับอีกแค่1 2 3อีกแค่3รอบมั้งนะครับประมาณนั้นเอ้ยได้ผลได้ผลโหเหลือจะเชื่อได้ผล rocket นะฮะเก็บใส่กระเป๋าเลยแล้วกันมาต่อกันนะครับ ชึบเงิน 6,000 อีกละ แล้วก็มาต่อกันอีกครับผมอีกได้ XP คูณ2มา10นาที แล้วก็รอบสุดท้ายเหรอยังไม่รอบสุดท้ายครับ ชึบได้อะไรได้ Bomb Fruit มานะฮะแล้วก็มาสุ่มกันต่อนะครับผมเหลือแค่ไม่กี่รอบละ โอเคฮะได้เงินเขียวมา 6,800 ตอนนี้หมดแล้วนะครับขาดอีกประมาณ6 bone ถึงจะสามารถสุ่มได้อีกสรุปก็คือ1ชั่วโมงนะครับผมเก็บกล่องไปทั้งหมด11กล่องนะฮะซึ่งก็เป็นกล่องคำสาปนั่นเองแล้วก็ได้เลเวลไปที่61กับ mastery 63นะฮะไล่เรียงกันส่วน bone นะครับได้มาทั้งหมด444ก็คือ444นั่นเองถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะเลยโอเคในคลิปนี้เป็นไงกันบ้างครับไม่รู้ว่าได้อะไรนะครับแต่ว่าผมได้คอนเทนต์ไม่รู้ว่าทุกคนได้อะไรนะครับแต่ว่าได้คอนเทนต์นะครับสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ